นาบิลโดเซอร์นายเป็นอะไรไปอ่ะ
เอาไอศครีมฉันคืนมา ซันเดย์ที่รักของฉัน ทำไมนายทำแบบนี้
ไงเพื่อน
ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
พวกนายสองคนไม่รอดแน่
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
ทีมของนายกำลังเป็นบ้าไปหมด บิลดูเซอร์กำลังทำลายเมืองไปทั่ว ส่วนไรโนทรัคก็ขโมยไอศครีมฉันไป
อะไรนะบิลกับไรโน่เหรอขนาดแมลงวันพวกเขายังไม่ตีเลย
นายก็ไปคุยกับพุกกี้เองสิ บิลดูเซอร์โจมตีเขาใหญ่เลย
ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆอะไม่ต้องห่วงเคที่กำลังจะไปช่วยแล้ว
ไงซันนี่
แบทฟลายตอนนี้ไรโนทรัคกับบิลดูเซอร์ก่อกวนไปทั่วเมืองเลยมันแปลกๆฉันรู้เธอไปสืบหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วงซันนี่ฉันจัดการเอง
เอาไอศครีมฉันคืนมา
ไอศครีมอะไรเธอพูดเรื่องอะไรเหรอ
เราต้องตามพวกเขานะเคที่
โอ้ไม่ นี่มันแย่มากๆเลย เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวแบทฟลายเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เธอก็รู้ว่าเราไม่มีทางขโมยของของเคที่อะ
ถ้าไม่ใช่พวกนายแล้วใครจะปวดเละเทะแบบนี้ล่ะแฝดปีศาจเหรอ
พูดไม่ทันขาดคำ
เราต้องดูให้ได้ว่าพวกเขาไปไหน
โอ้
ถ้าเรามีใครสักคนที่หน้าตาเหมือนพวกเขาและสวมรอยไปโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวแล้วก็
ใช่ คงจะดีมากเลย
โอ้โหทำไมถึงพวกเรา
มาเร็วเพื่อนไปสืบเอาความจริงมาให้ได้
ไรโนดูนั่นสิ
เครื่องจักรนั่นสร้างโคลนขึ้นมา เราต้องไปทำลายมันละ
นายคิดจะทำอะไรน่ะเจ้าแอนิมาตัวปลอม
เรื่องวุ่นวายนี่ต้องจบได้แล้ววิกกี้
แล้วนายจะหยุดฉันยังไงเหรอ เอ้า
ฉันจัดการเธอเองเพื่อน นายไปดูเครื่องจักรเถอะ
ขอกำลังเสริมดีกว่า
ไงบิลดูเซอร์
จอนนี่ ฉันต้องการให้ช่วยทำลายเครื่องโคลนนิ่งของวิกกี้หน่อย
แน่นอน เปิดโหมดเพิ่มพลัง
พวกโคลนมันเก่งขึ้นแล้วเร็วๆเลยเพื่อน เพื่อน โอ้ไม่พวกเขาโดนโคลนต้อนไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันมาช่วยแล้ว
ยิงได้เยี่ยมแบทฟลาย
เอาเลยบิล ฉันจะถ่วงพวกเขาไว้ แล้วนายก็ไปทำลายเครื่องนั่น
แน่นอน
จริงจังอะไรกัน นายคิดว่าฉันจะยอมแพ้จริงๆเหรอ
ยอมแพ้เหรอ ฉันก็จะมาจัดการเธอต่างหาก
นายทำอะไรน่ะเจ้าวัวโง่เง่า
เราทำได้พวกโคลนหายไปแล้ว
พวกนายต้องชดใช้
ฉันไม่คิดงั้นนะ
มันจบแล้วล่ะวิกกี้
หา ฉันว่ามันก็ไม่แน่หรอกนะแอนิมาโง่เง่า
เฮ้ย
เอาเลยเจ้าสัตว์สุดทรงพลังของฉัน เมืองอนิมาจะเป็นของเราแล้ว ฮะ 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 ฮะฮะ
โอ้ อ้า
ฮะ
ฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางฉันกับไอศครีมได้แล้ว ไม่มีทางยายปีศาจจอมตะกละ อ้า อ้า
ไงเคที่มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ช่วยด้วย วิกกี้กลับมาแล้ว แล้วก็มีทีเร็กอีก2ตัวมาด้วย
ไม่ต้องห่วงความช่วยเหลือกำลังไป
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
ไงเพื่อน พวกนายต้องไปที่ร้านของเคที่และหยุดวิกกี้กับไดโนเสาร์ชั่วร้ายของเธอ
เดี๋ยวไดโนเสาร์เหรอ
เราจัดการเอง จอนนี่ โอ้ไม่ ดูนั่นสิ
อ๋อ อ่า
ฮะ
ศัตรูฉันโจมตี
จัดการพวกเขาเลยลูกรัก
โอ้ไม่วิ่ง
เออ
พวกแกมันขี้ขลาด
โอเคบิล แบบนี้แย่แน่
<laughs>
แย่สุดๆเลย
พวกเขาแข็งแกร่งเกินอ่ะจะชนะยังไงอ่ะ
บางทีไม่ต้องจัดการพวกเขาก็ได้
นายจะบ้าหรือเปล่าบิล หมายความว่าไงอ่ะ
เราก็ให้พวกมันสู้กันเองไง
อะ
ยายเด็กนั่นต้องซ่อนไอศครีมทั้งหมดไว้แน่ ต้องหาต่อไป
ฉันตามหา
อืม อ่าฮ่า
ทำอะไรของนายน่ะแอนิมาโง่เง่า
ฉันเหรอ เปล่านี่เอ๊ะ
นี่แกจะไปไหนน่ะ ว้าฉันจะตกแล้วจะตก โอ้ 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 ว้า
โอ้ไม่มันจะทำร้ายวิกกี้แล้ว
เราต้องให้คนช่วย
ไงไทเกีย
จอนนี่เร็วเข้า ฉันต้องหยุดเจ้าทีเร็กซ์บ้านั่นน่ะ
ได้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว อาฮ่า เฮ้ยเกือบไปแล้วนะวิกกี้
ฉันควบคุมมันได้นะ
เจ๋งเลยไทเกียร์แต่ตอนนี้เอาไงต่อ
แหมไดโนของฉันเกือบไม่มีจุดอ่อนแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดอะนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เหวอ หางมัน นายต้องจับหางมัน
เฮ้ยนายตามฉันมาสิเจ้าไดโนน้อย
ถึงเวลาหยุดเรื่องวุ่นวายนี่แล้ว
ตอนนี้มันหันมาไม่ได้แล้วแต่อย่าปล่อยมันนะ
เย้ฮ่าฮ่าเราทำได้
ฮะ
เธอจะไปไหนวิกกี้
ไม่ทำความสะอาดเมืองแล้วนะ
ว้า
เออ เออ ฮ่าฮ่า
หยุดนะบิลดูเซอร์วันนี้นายเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ใช่นายทำดีมากสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมของฉัน บิลดูเซอร์เวอร์ชันชั่วร้ายนี่จะทำให้ทุกคนต่อต้านรถอนิมาที่แข็งแกร่งที่สุดในเมือง
เหรอ เออ
เออ
ว้าฉันลำบากแล้วฉันต้องโทรให้ช่วย
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบนะนายต้องหยุดบิลดูเซอร์ฉันกำลัง paint สีมานั่งที่ศาลากลางแล้วเขาก็เริ่มทำลายทุกอย่างเลย
บิลดูเซอร์เหรอนายแน่ใจนะดูไม่เหมือนเขาเลยอะ
ขอบอกเลยว่าเขากำลังไล่ตามฉันอยู่
ฉันจัดการเองบ๊อบฉันจะสืบเองว่าเกิดอะไรขึ้น
นายจอนนี่พร้อมสำหรับภารกิจแล้วครับ
บิลดูเซอร์นายทำอะไรน่ะบ๊อบเพิ่งโทรมาหาฉันบอกว่านายป่วนไปทั่วทั้งเมืองเลย
อะไรเป็นไปไม่ได้ฉันโพสต์ในทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
น่าแปลกจังเลยบ๊อบยืนยันว่าเป็นนายจริงๆนะ
ให้ฉันสืบเองจอนนี่ ฉันจะคุยความจริงให้ได้
ก็ได้เพื่อนฉันเชื่อนายนะ
หาไม่มีใครอยู่เลย บ๊อบ นั่นนายเหรอ
ขอร้องเลยอย่าทำร้ายฉันเลย
แมวหน้าบ๊อบฉันเองเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ถามจริงนายทำให้ฉันกลัวมากเลยนะ
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะฉันเพิ่งเห็นนายกำลังไปทางร้านของเคที่อ่ะ
ดูเหมือนมีคนปลอมเป็นฉันนะ ฉันต้องไปหยุดเขา เกที่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะเกิดอะไรงั้นเหรอ ก็นายไง
อะไร
อย่ามาทำเป็นใส่ซื่อบิลดูเซอร์ นายเอาไอศครีมฉันไปไหนที่ไหน
โอ้ ฉันไม่ได้ทำนะเคที่ ต้องเป็นแฝดปีศาจฉันแน่ ฮะ
ฮะเฮ้ย
ถ้าฉันไม่รีบหยุดเขาทุกคนต้องเกลียดฉันแน่ อะนั่นอะไร แน่นอนไอศกรีมที่ขโมยไปต้องละลายแน่แล้วเขาก็ทิ้งร่องรอยไว้ ถ้าฉันตามไปต้องเจอคนร้ายแน่
ฮะ นายต้องเอาไอศครีมฉันกลับมาด้วย
ดีมากเจ้าวัวน้อย โอ้ตายฉันช่างฉลาดกว่าที่ตัวเองคิดไว้นั่นเนี่ย
เธอแน่ใจเหรอ
หา แหมแหมแหมนี่มันรถอนิมาที่คนเกลียดที่สุดในโลกนี่นา
แผนบ้าบอเธอจบแล้ววิกกี้
อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ่าอืมอ่า
เป็นอะไรไปล่ะหินนั่นมันหนักเกินไปเหรออนิมาขี้แพ้ ไม่ต้องห่วงแฝดปีศาจของนายจะทำให้ทุกคนไม่ลืมนายเลยล่ะ มาเถอะไปจับเจ้าโง่นี่กัน บ๊ายบาย
ยายบ้านั่นกับวัวนี่มาปลอมจอมตำต้ม ฉันออกจากที่นี่เองไม่ได้ ฉันต้องโทรให้จอนนี่มาช่วยแล้วล่ะ
บิลดูเซอร์ทุกอย่างโอเคไหม
จอนนี่ฉันต้องการให้นายช่วย วิกกี้ก็ของวุ่นวายกับแฝดปีศาจของฉัน และตอนนี้เธอวางกับดักฉันด้วย
โอ้ไม่แย่แล้ว รู้ละไม่ต้องห่วงบิลดูเซอร์เปิดโหมดเพิ่มพลัง
สุดยอดหัวเจาะยอดเยี่ยม
มาดูกันมาดูกันเราจะก่อกวนใครดีนะ
อ่าฮะ
อ๋อนั่นอะไรนะ
สวัสดีวิกกี้ไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่มีทางอนิมาโง่เง่านั่นหลุดจากกับดักฉันได้แล้ว <laughs> ถ้าเขายังไม่เข็ดแล้วก็ฉันจะจัดให้อีกสักทีหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหเยี่ย ยอมเหอะวิกกี้ ลูกไม้เก่าๆใช้ไม่ได้ผลหรอก
ไม่ต้องห่วงนะเคที่เธอได้ไอศครีมกลับคืนมาแน่ โอ้ไม่เขากลับมาแล้วปีศาจวัวกลับมาแล้ว
ฮะ พวกเขามีสองคันเหรอ
พวกเขามีสองคันเหรอ
โอเคต้องจัดการตอนนี้แหละ ฮ่า
หา ไม่มีทาง
คลิปเล็กๆของเธอจบแล้วเหรอวิกกี้ ว้าว
โอ้
โอ้ย
นี่อย่ามาขวางทางฉันนะ
ไอศกรีมของเธอ ดีมากเลยแคที่
ขอบใจบิลดูเซอร์
เราขอโทษจริงๆนะบิลดูเซอร์เราไม่น่าสงสัยนายเลย
ไม่ต้องห่วงเพื่อน อีกอย่าง เราอาจจะดูเหมือนกันแต่ฉันแข็งแรงกว่าเขาแน่นอน
นายต้องชดใช้อนิมาขี้แพ้ ฮะ
หยุดนะวิกกี้พอได้แล้วน่า
ฉันหยุดเหรอไม่มีทาง อ่าฮะ ไว้เจอกันลูกแมวน้อย
เออ
ไงไทเกียมีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่วิกกี้ทำให้ฉันติดอยู่ในโคลนแล้วเธอก็หนีไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันจะส่งรถอนิมาที่เหมาะกับงานนี้ที่สุดไป ไงบิลดูเซอร์
ไงจอนนี่มีอะไรเหรอ
ไทเกียต้องการให้ช่วย
ได้เลยจัดการเอง ไทเกีย
บิลเร็วช่วยฉันหน่อย
ฉันมาช่วยแล้วเพื่อน
เย้ ขอบใจตอนนี้เราต้องไปหาวิกกี้ละ
ฉันไม่คิดว่าโคลนจะสนุกขนาดนี้เลย
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละวิกกี้
เฮ้ย ตามคำขอ <laughs> ฮ่า
เออ
เหรอ เฮ้ยเหนื่อยกันไม่เป็นเรื่องไง
โอ้
เหนื่อยแล้วเหรอวิกกี้
เออ
เออ
เอ๊ะ
บ้าเอ้ยไทเกียร์นายต้องช่วยฉันแล้วล่ะ
เตรียมพร้อมนะ
เออ
เร็วหน้า
อ่า ดีมากเพื่อนขอบใจ
อ่าฮะ แต่เราต้องหาคนช่วยเพื่อจับวิกกี้
ไงไทเกียร์ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
เรามีปัญหาเรื่องจับวิกกี้นะ
ไม่ต้องห่วงเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เรียบร้อยมาหยุดวิกกี้กัน
โอ้ไม่ฉันคิดว่าเธอกำลังไปโรงงานไฟฟ้านะ
เราต้องหยุดเธอก่อนที่เธอจะไปถึงที่นั่น
เหรอ
เออ เอาเลยไทเกียร์ จับเธอเลย
อย่าอวดดีไปอนิมาขี้แพ้
ตอนนี้ตาฉันละ โฮเช
เออเอออ้า เอว เอ้ย
ดีมากไทเกียร์
เออ เอ้ยฉันออกไม่ได้อะ
<laughs> คนอาจจะดูไม่สนุกแล้วนะว่าไหมวิกกี้
เฮ้อ
มานี่จับนี่ไว้
นายต้องชดใช้พวกอนิมาโง่เง่า
<laughs>